สบายดี สวัสดีครับ พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว และพี่น้องในต่างแดนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเช่นเคยนะครับผม วันนี้บ๊อบมีโอกาสได้ขึ้นไปเยี่ยมยามพี่น้องทางบ้านน้ำกวางนะครับผม เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ปลายทางแล้วก็ยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ส่วนมากก็จะใช้แสงโซลาร์เซลล์นั่นเองครับ เมื่อก่อนบ๊อบก็เคยสอนอยู่ที่นี่นะครับผม แต่ว่าถูกย้ายไปสอนที่โรงเรียนกิ่วผาบ้านมงนะครับ ก็ห่างจากบ้านบ๊อบก็ราวๆ40กว่าโลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่ไม้นี่ลำบากครับ ส่วนมากก็จะเป็นสวนกล้วยจีนทั้งนั้นนะครับ ที่หากินก็ลำบาก แต่ที่บ้านน้ำกวางเนี่ยสบายในการซอกอยู่หากินนะครับ ไปวางตะไคร่ดักปลา ไปใส่เบ็ด ไปหาอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสะดวกสบายนั่นเองครับ ที่นี่คือเดินโรงเรียนนั่นเองครับ พี่น้อง จะมีป.1 ถึงป.5 นะครับ ครูทั้งหมดก็มี3คนนะครับ เพราะว่าป.1 แล้วก็ป.2 ป.3 กับป.4 แล้วก็ครูป.5 ครับ3คน ครู2คนก็ควบ2ห้อง แต่ว่านักเรียนมีน้อยมากนะครับ ทั้งหมดก็มีประมาณ30กว่า40ประมาณนี้ครับ เพราะปัจจุบันคนก็เริ่มมีลูกห่างกันเยอะนะครับ นักเรียนก็ลดน้อยถอยลงนะครับ ต่างจากโรงเรียนที่บ๊อบสอน โรงเรียนที่บ้านมง นักเรียนจะเยอะมากครับ มี300กว่าคนเลยนะครับ บรรยากาศดีขนาดนะครับที่เนี้ยฤดูหนาวอากาศจะหนาวมากนะครับ แล้วก็ตะวันก็จะออกประมาณ 10 โมงนะครับทุกคน บรรยากาศดีสุดๆนะครับ เมื่อก่อนบ๊อบสอนที่นี่ก็ตอนเย็นก็ไปวางตะไคร่ดักปลาใช่ปะ ตื่นเช้ามาก็ไปยาม ได้ปลามาก็ทำอาหารการกินแบบนี้ครับ หากินเองสบายครับ ไม่ต้องซื้อก็กินอิ่มครับ แต่ย้ายไปที่ใหม่โอ้โห อะไรก็ไม่มีซื้อทั้งนั้นนะครับ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ได้กินครับ นี่ภาพบรรยากาศหมู่บ้านน้ำกวางนะครับ บรรยากาศตอนเช้าทะเลหมอก โอ้โห สวยมากครับ ตอนนี้ก็คือบ๊อบปีนขึ้นอยู่บนต้นไม้นะครับ <laughs> เพื่ออยากได้วิวสวยๆงามๆมาฝากมาตอนให้พี่น้องทุกคนได้รับชมกันครับ เสียดายไม่มีโดรนนะครับ ถ้ามีเงินซื้อโดรนก็น่าจะดีนะครับ <laughs> อันนี้ปีนต้นไม้ <laughs> อยู่บนต้นไม้ถ่ายลงนะครับทุกคนเนาะ เพื่อให้ได้วิวได้บรรยากาศดีๆงามๆให้ทุกคนได้รับชมกันครับ เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบมากๆ บรรยากาศดีตลอดปีเลยนะครับ แต่เสียที่เส้นทางมันลำบากแค่นั้นเองครับ แต่ฤดูแล้งก็ไปสะดวกอยู่นะครับ ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะครับ 2-3 ปีหลังบ๊อบก็เคยพาบ๊อบเอมาที่นี่นะครับ ไปที่บ้านน้ำกวาง ไปใส่หมองหรือว่าวางตะไคร่ดักปลา แล้วก็กินปลาอยู่น้ำกวาง แล้วก็มาพักที่นี่นะครับ หลังจากนั้นก็พากันกลับบ้าน แล้วก็ <laughs> ดันรถขึ้นชันขึ้นภูขึ้นเขา เพราะว่าฝนตกอ่ะ ถนนมันลื่นอ่ะ ถนนเส้นทางมันลื่น บรรยากาศดีสุดๆเลยนะครับนี่บรรยากาศเนี่ยประมาณนี้ครับ ส่วนหลักอยู่บ้านนอกก็จะมีน้ำหางลินแบบนี้ครับน้ำหางลินก็คือจะต่อน้ำตรงจากน้ำห้วยนะครับ ไม่ใช่น้ำประปาเหมือนในเมืองนะครับมันไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองนะครับ ก็คือฤดูฝนน้ำจะขุ่นนะครับ ถ้าฝนหยุดตกมันจะใสครับ ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าจะกินดิบไม่ได้ก็ต้องต้มซะก่อนนะครับ บรรยากาศสุดๆไปเลยครับ สวยงามไหมครับ ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ บรรยากาศดีขนาดครับ มาป๊อบจะพาไปเที่ยวครับผม บ้านเรือนหลังไหนก็หลังใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นบ้านแปลนนะครับ บ้านไม้ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เริ่มมีบ้านปูนเข้ามาแล้วนะครับ เพราะว่าอิทธิพลของปูนมันก็เริ่มมีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ชนบทหรือว่าอยู่ห่างไกลก็สามารถขนส่งได้นะครับ แต่ขนส่งช่วงฤดูแล้งเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เช้าวันนี้ก็คือฝนตกนะครับแบบมาพักมานอนที่นี่นะครับ ได้2 คืนแล้วนะครับ ทุกคนเนาะ หาปลาได้แล้วบ๊อบก็จะกลับบ้านเหมือนกันนะครับ โอ้โห กว่าจะถึงบ้านมันก็สมควรนะไกลมากครับ บ้านที่นี่มันก็แบบยากเรื่องการใช้โทรศัพท์นะครับ เพราะว่าสัญญาณมันไม่มีครับ ถ้าว่าอยากเล่นเน็ต อยากโทรหากันก็ต้องขึ้นเขาอ่ะ ขึ้นอยู่เนี่ย ขึ้นเขาสูงๆนู่นอ่ะ แล้วก็โทรได้เล่นเน็ตได้อะตอนนั้นบ๊อบอยู่ที่นี่ก็แบบนี้ครับ ถ้าอยากเล่นเน็ตอยากทักหาใครอ่ะ มีธุระอยากโทรหาเพื่อนหรือว่าพี่น้องทางบ้านนะก็ขึ้นไปยอดเขาอ่ะ ขึ้นไปยอดเขาทั้งสูงๆนู่นน่ะ แล้วก็แบบโทรได้เล่นเน็ตได้อะครับ ก็จะขึ้นไปช่วงเย็นๆนะครับ เพราะว่าจะต้องเดินขึ้นอ่ะ มันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย บรรยากาศฝนตกร่มรื่นดีเย็นเฉียบเลยครับ อันนี้แหละ ใครที่อยากสัมผัสบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ ประมาณนี้ครับ อยู่ฝั่งไทยจะไม่มีแบบนี้ให้เห็นนะครับ ส่วนมากก็จะพัฒนาไปไกลมากแล้วนะครับ บ้านแบบดั้งเดิมแบบนี้ไม่มีให้เห็นแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากครับทุกคนเนาะ
สวัสดีว่าคุณไหนล่ะ
ว่าเรา
ที่เคยจ้าแม่ที่เราไม่ทำใจที่เข้าใจบ้าบอกที่เรื่องแสบแสบจริงๆก็วันตาบอกกำลังอีกแผลนะมันซักเลย
ตื่นเช้ามาอากาศก็แจ่มใสนะครับสดชื่นดีครับทุกคน บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ ชาวบ้านก็ทยอยไป ซอกโคพากิน ไปทำงานนะครับไปไร่ไปสวนกันครับ อันนี้ดอกอะไรครับใครดูก็บอกทีครับบ๊อบไม่รู้ครับ เอาละครับวันนี้บ๊อบจะพาทุกคนขึ้นบนเขาเพื่อชมข้าวไร่นะครับกำลังเขียวขจีสวยงามมากๆนะครับข้าวไร่ก็
ว้าข้าวงามแฮงครับใกล้ได้เกี่ยวแล้ว
ปลูกแบบธรรมชาติไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำรดนะครับ
ข้าวไร่ รสชาติก็กลมกล่อมแซ่บอีหลีครับ
ไม่ใช่ข้าวนานะครับข้าวนามันจะแบบ มีน้ำใช่ปะแต่ข้าวไร่ก็จะ อาศัยฟ้าฝนทั้งนั้นนะครับเนี่ย แตงไห้นะครับ รสชาติมันจะแซ่บหลายล้ำขนาดครับ <laughs> มันรสชาติมันจะต่างแตงที่เขาขายในตลาดนะครับ เพราะว่า แตงบนเขาเนี่ยแบบมีรสชาติกลิ่นหอม
ว้าวป่ะ
หวานอร่อยนะครับ เนี่ยข้าวไร่กำลังทอกรวงอยู่นะครับ บนยอดเขาเต็มไปด้วย ข้าวไร่ทั้งนั้นนะครับ ข้าวไร่มันจะเม็ดตึงๆเม็ดใหญ่ๆนะครับทุกคน รสชาติมันจะ แซ่บอร่อยเหนียวหนึบนะครับ ต่างจากข้าวนานะครับข้าวนามันจะแบบ ธรรมดานะครับ แต่ชนิดแข็งมันก็แข็งนะครับแล้วแต่แนวพันธุ์ของมันนะครับ ชนิดอ่อนมันก็อ่อนเหมือนกันนะครับ รสชาติมันจะกลิ่นหอมนะครับ ใครอยากลองกินข้าวไร่ก็มาได้นะครับตอนนี้ก็คือโอ้โหข้าวกำลังเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับทุกคนเนาะ
เมล็ดมันใหญ่ครับ
ถ้าเม็ดยาวก็เก็บได้นะครับแต่อันนี้เม็ดมันสั้นนะครับ ใครไม่เคยเห็นบ๊อบจะพาทุกคนเที่ยวชมไปพร้อมบ๊อบเลยนะครับเนี่ย ข้าวไร่บนเขานะครับ บนยอดเขายอดดอยก็จะประมาณนี้นะครับเพราะว่าชาวบ้านส่วนมากก็จะทำอะไร
ว้าว
ปลูกข้าวนะครับแล้วก็ปลูกพืชผัก รวมที่นี่นะที่เดียวนะครับ ถ้าไม่ทำอะไรก็
เออก็เราอยากได้หั่นน่ะ
ไม่มีข้าวเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานครับ
อืม
ไม่ว่าคนที่ไหนก็กินข้าวทั้งนั้นนะครับ ถ้ามีพื้นที่ราบเพียงก็ทำนานะครับส่วนมากอยู่ภาคเหนือมันจะมียอดเขามีเขามีภูเขาส่วนมากนะครับพื้นที่ราบเพียงก็มีแต่ ไม่มากนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น ชาวบ้านก็จะทำอะไรปลูกข้าวแล้วก็
เข้ากัน
ปลูกข้าวโพดปลูก ยางพาราประมาณนี้ครับ แต่หลักๆก็ทำไรปลูกข้าวนั่นแหละครับเยอะที่สุดนะครับ
อันนี้ข้าวไร่ครับ
ทำไมปลูกข้าวแล้วจะเอาอะไรกินนะครับ
งามขนาด
มันก็เพื่อเอาตัวรอดนั่นเองครับ เดี๋ยวถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็เก็บเกี่ยวได้นะครับ ข้าวไรชนิดเกี่ยวก็มีชนิดหูดก็มีเหมือนกันนะครับชนิดหูดก็จะใช้มือหูดเอานะครับถ้าชนิดเกี่ยวก็ใช้เกี่ยวเกี่ยวเหมือนข้าวนานะครับ เกี่ยวแล้วก็
โอ้
ตี
อันนี้ข้าวเกี่ยวครับมัน
ด้วยมือนะครับก็คือตีข้าวนั่นเองครับแต่ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรครับ
คือข้าวนาครับ เดี๋ยวก็จะเกี่ยวแล้ว ได้กินข้าวไหมครับ
ซีรูดมันจะแบบเจ็บมือนะครับถ้าคนไม่ชินมือก็จะบาดเหมือนกันนะครับ
สุกแล้ว
แต่ตีก็จะแบบเอา
บรรยากาศ
ผ้าบัดเอาอะไรอะไปเอากะลาเนี่ย
ข้าวไร่บนเขาบนดอยนะครับ
ไปเอา ใส่ข้าวบก
ของพี่ชายบ๊อบครับ
ไปบกแล้วก็
บ่ใช่ของบ๊อบครับบ๊อบบ่มีไร่บ่มีนา
จอบนั่นเองครับข้าวบกหรือจอบ
อยู่ล้าๆคือเทวดาเดินดินครับ
<laughs> แล้วก็ใส่กะลาใส่ผ้าบัดไปรองพื้นแล้วก็
บ่มีอิหยังจะกินครับ
<coughs> ใส่ไม้ที่แบบ
<laughs> กินอากาศ
เขาตีสมัยก่อนใช่ป่ะแล้วก็ใส่แปนอะ แปนไม้ที่ทำเป็นโต๊ะนั่นอะโต๊ะแปนนั่นอะ แล้วก็วางลงแล้วก็ตีตรงนั้นนะครับ
ทะเลหมอก
เกี่ยวตากแดดประมาณวันหนึ่งแล้วก็วันที่สองไปตีได้ครับ ตีแล้วก็แบก ขึ้นไปบนเขา ถ้าไม่แบกมันก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าทางรถเข้าไปไม่ได้ครับ ส่วนมากก็จะใช้แรงงานคนนี่แหละครับ ร้อนมากครับตอนนี้ นี่แหละชีวิตชาวไร่ชาวนานะครับ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะครับทำกินเพื่อเอาตัวรอด แล้วก็เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนั่นเองครับ ถ้าไม่สู้ จะอยู่ยังไงใช่ปะ ก็ต้องสู้ให้ไหว ไปให้ถึงนะครับ จึงจะอยู่รอดนั่นเองครับ เพราะชีวิตคนเรา ความลำบากมันแตกต่างกัน ความฝันก็ย่อมไม่เหมือนกันเช่นกันนะครับ มันก็แล้วแต่ พื้นที่แล้วแต่ สังคมแล้วก็โอกาสนะครับ คนเรามันแตกต่างกันมากนะครับ เรื่องสถานะทางสังคมแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างนะครับ มันเทียบกันไม่ได้เนาะ เพราะว่า ใครๆก็อยากเกิดสบายอยากมีพร้อมทุกอย่าง แต่ว่ามันเลือกไม่ได้ไง อะไรที่ทำได้ก็ทำไปครับ เพื่อไม่ให้เป็นภาระคนอื่นนะครับสำหรับทริปนี้ก็สิ้นสุดลงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมจงมีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนานะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบใจหลายๆสบายดี